สวัสดีครับ มื้อนี้พาเข้าป่าบุงปะ ป่าป่าทามครับพี่น้องครับ ริมป่าทามมาขุดสมุนไพรริมป่าทามครับพี่น้องครับ
บรรยากาศฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเด้อจ้ะ
ครับผม ริมทรายทุ่งครับ ทรายทุ่งนา ทรายริมป่าทามครับพี่น้องครับ
มื้อนี้เรามาขุดอันโสมไก่โอกกับปลาไหลเผือกเด้อพี่น้อง
ครับผม
มากับพี่ติ๊กคือเก่าจ้ะ
จ้ะ
มากับพี่ติ๊กมากับคุณหมอ
อันก็แม่นเด้นี่
นี่อันนี้ก็ไก่โอกค่ะ
เขาบ่มีดอกดอกเขาหลวงแล้ว เพราะหมากเขาหลวงแล้วเนาะ หมากหลวงแล้ว
อืม
หมากหลวงเนี่ยดอกก็ก็สิเป็นหมากหมากของเขา อันนี้ดอกของเขาพี่น้อง ดอกโสมไก่โอกครับพี่น้องสวยงาม ดอกโสมไก่โอกหมากอันนี้หมาก
โอ้โฮ เราเก็บหมากไปนำได้เดะนี่
อัน อันเมล็ดครับนี่เมล็ด
เออ เก็บเมล็ดได้ด้วยนะนี่
เดี๋ยวจะเสียเมล็ดให้เบิ่ง
เออ ๆ มาดาม มาดามเก็บเมล็ดด้วย
มันเก็บเมล็ดบ่
ขอดูเออ เก็บเมล็ดไปด้วย
เดี๋ยวเมล็ดน้อยๆ
เออ ๆ ๆ
เมล็ดเล็กๆจ้ะ
สวย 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 เดี๋ยวเราไปเอาซองพลาสติกมานำเด้อ
นี่เมล็ดของเขาครับ
พี่น้องเอ๊ย ฝนตกแต่แดดก็ออก
ริมใส่ถุงสวยๆดอกไม้สวยๆพี่น้องครับ บีบีมันเมล็ดของเขาผิดเต็มเลยนี่
โอ๊ย
เมล็ดของเขาครับ มื้อนี้สิพามามาขุดโสมไก่โอกครับพี่น้องครับ ขุดเบิ่งดูล่ะ
เดี๋ยวฟ้าวพี่ติ๊กบ่เอาต้นนี้
บ่
สิเก็บเมล็ดอยู่
จ้า
ว้า เอาต้นที่มัน
แม่นเบิดพี่น้องพี่ มีเมล็ดเบิดได้ล่ะบ่ยากบ่ยากหาเมล็ด
อ่ะอ่ะถ่ายถ่ายซั้นไปเอาอันนี้ก่อน
จ้า
ไปเอาซองก่อน อ้ายหมาใคร <laughs> บ่ได้กินไก่
ใส่ถุงพี่น้องดอกไม้สวยๆครับ ริมใส่ถุง อันนี้คิดว่าปลาไหลเผือกครับ อ๋อมันนี่เป็นปลาไหลเผือกอีบ่ต้นนี่อ๋อม
แตะมาทาง
อันนี้ใช่ปลาไหลปลาไหลเผือกหรือเปล่าเนี่ย
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาไหลเผือก
ใบคือกันเนาะ
อืมใบคล้ายๆเขาเก็บเมล็ดไปนำเด้อพี่น้อง เมล็ดก็ขายได้เด้อมีคนอยากได้หลายอยู่
นี่เมล็ดมันจะ
อืม
เป็นเห็ดจ้ะ
แต่เขาก็บ่เก็บเบิดเนาะ
จ้ะ
จงไว้ให้เพิ่นออกแม่แพร่พันธุ์ ทั้งสาวทั้งนั้นแตกอยู่โอ้โห
<laughs> ยาบำรุงกำลังพี่น้อง ว่านไก่โอกครับ
โอ้ยเมล็ดร่วงก็หลายเลยเด้นี่
เอารากบักใหญ่ครับโอ๊ต รากบักใหญ่ครับ
มาดามมาเก็บเมล็ดกันเด้อ
จ้า ครับพี่น้องครับ ว่านไก่โอกครับ ยาบำรุงกำลังครับ ต้มน้ำดื่มพี่น้องครับและกะ ดองเหล้าขาวดื่มครับพี่น้องครับ ดอกไม้สวยงามครับริมชายทุ่งครับ ดอกพุดทุ่งหรือว่าพุดนาครับเต็มเลย แล้วก็โสมไก่โอกครับ
มาดามขุดหรือยัง
ขุดแล้วจ้ะ
ก็ถ่ายหัวมัน โอ้ หัวใหญ่แท้
ต้นบักใหญ่พี่น้องครับ
นี่จะฝากตัวกันมองไง นั่ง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 
ใครต้องการเมล็ดก็สั่งได้นะครับเด้อ ทั้งต้นทั้งรากครับพี่น้องครับโสมไก่โอกครับ
ทักมาที่ Facebook Facebook พี่ติ๊กนะ
ครับผม
Facebook อดิศักดิ์สวัสดี ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อส่งทั่วประเทศ
เมล็ดของเขาก็มีครับ
ไก่อก หัวไก่โอกขายหัวละห้าสิบบาทพี่น้อง
บ่รวมส่งครับหัวห้าสิบบาท
บ่รวมค่าส่งเด้อ
อ๋อหัวสวยเด้อ หัวสวยครับ สวยงามครับโสมไก่โอกครับ เต็มเลยอยู่นี่ครับ
ขอขุดเมล็ดกันเด้อมะนาวเอ้ยขอเก็บเมล็ดก่อนมะนาว
จ้า โสมไก่โอกครับพี่น้องครับ สวยงามครับ ตัวเล็กๆก็มีครับ โสมไก่อกหรือว่าทองพันดุลครับพี่น้องครับ เป็น เอาไปต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับเป็นยาบำรุงกำลัง และก็ดองเหล้าขาวดื่มเป็นยาบำรุงกำลังครับพี่น้องครับ เสริมสมรรถภาพทางเพศนะพี่น้องเด้อ ดอกไม้สวยงามครับป่าดอกไม้สวยงามครับ คุณหมออ่อมกำลังเก็บเมล็ดของทองพันดุลหรือว่า ต้นหวานไก่โอกครับพี่น้องครับ โสมไก่โอกครับ ดอกเขากำลังบานสวยงามครับพี่น้อง โสมไก่โอกครับดอกบานสวยงามครับ โสมไก่โอกครับ สวยงามครับ ดอกสีขาวเปลือกไข่ครับ เต็มทุ่งเลยครับพี่น้อง กำลังบานรับแสงอาทิตย์ตอนเที่ยงครับดอกทองพันดุลหรือว่า โสมไก่โอกครับ เป็นยาบำรุงกำลังครับ คุณหมอออมกำลังเก็บเมล็ดครับพี่น้องครับ ฝากสมาสมาชิก YouTube ครับพี่น้องครับ ผู้ใดต้องการ รากไปดองเหล้าหรือว่าต้มน้ำดื่มกะ สั่งได้ครับ แล้วก็เมล็ดของเขาครับพี่น้องครับนำไปปลูกไป ขยายพันธุ์ครับพี่น้องครับสั่งได้ครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พามาขุด รากทองพันดุลหรือว่า โสมไก่โอกครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับมื้อนี้สวัสดีครับ